สวัสดีครับมาสเตอร์โอนะครับมาสเตอร์นฤภูชีวพงศ์นะครับ
สวัสดีค่ะ มิสเพสมิวิลาภาจิรชัยยิ่งเจริญค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่
ใช
มาสเตอร์เนี่ยเข้ามาในโรงเรียนนะครับมิตรเพชรแล้วก็
่ ค่ะ
รู้สึกว่ามันดูเงียบเหงาพอเห็นป้ายหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยเรารู้สึกใจหายเลยว่างดทำกิจกรรมงดหลายๆอย่างมิตรเพชรรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่ที่เข้าโรงเรียนมา มันไม่เหมือนปกติอะค่ะเหตุการณ์ คือเมื่อเมื่อก่อนที่ไม่มีโควิด ก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วแบบตอนเช้าๆเด็กก็จะวิ่งเล่นกันสนุกสนานแต่ตอน่นี้มันก็ดูเงียบเหงาแล้วก็อ้างว้างมากๆเลยค่ะ
ใช มันดูห่อเหี่ยวมันดูแบบ
ใช่
ห้องเรียนไม่เป็นห้องเรียนเนาะแต่ว่าอย่างที่เราดูกันมาอย่างที่เราสอนออนไลน์กันมาก็มากิจกรรมมันงดไปหลายๆอย่างแต่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยก็ต้องมีการขับเคลื่อนครูก็ต้องมีการสอนแบบปกตินักเรียนก็ต้องปรับรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ให้มากยิ่งขึ้นเราก็ต้องใส่ใจกันมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ยิ่งปกติถ้าเกิดมีสถานการณ์ปกติช่วงช่วงเวลานี้จะมีกิจกรรมมากมายเลยใช่ไหมคะมาสเตอร์
ถ้าพูดถึงปฏิทินของเดือนสิงหาของเซนต์ดอมินิกเนี่ยเราก็พลาดไม่ได้เลยกับหลายๆกิจกรรมที่อยู่ในเดือนนี้
ใช่ค่ะมาสเตอร์
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับมิตรเพชร
ก็จะมีกิจกรรมวันพี่โดมินิกนะคะแล้วก็กีฬาสีใช่
อ่ากีฬาสี
แล้วก็กิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะจัดกันทุกๆปีเลยก็คือกิจกรรมวันแม่ค่ะ
ใช่ครับแบบกิจกรรมวันแม่เนี่ยถ้าเป็นมาสเตอร์เนี่ยถ้านึกถึงเลยเนี่ยตั้งแต่การเป็นครูเข้ามาเนี่ยก็คือกิจกรรมบนหอประชุมของวันแม่เนาะเพราะว่ามาสเตอร์เนี่ยก็ต้องหาตัวแทนคุณแม่หาตัวแทนลูกแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายบนเวที
อ่า ใช่ค่ะ หมวดศิลปะนะคะ
อืม
ก็จะมีการ
ครับ
ให้ประกวดวาดภาพเกี่ยวกับทำการ์ดวันแม่ด้วยเนาะซึ่งปีนี้ก็ถูกงดไปนะคะ
อืมใช่
น่าเสียดายมากๆเลย
เนาะเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้
ใช่
กิจกรรมของเราเนี่ยก็ต้องเป็นแบบ new normal เนาะต้องมีอะไรแบบปรับเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
อ่า แต่มาตรการของรัฐนะคะ
ครับ
ที่เขาให้เว้นระยะห่างทางสังคมใช่ไหมคะมาสเตอร์
อืมใช่ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะกั้นความรักของเราที่มีให้แม่ได้ค่ะ
ว่ากันว่าภาษารักเนี่ยมาจากคำว่ากว้างเกินกว่าจะวัดวาสูงเกินกว่าจะไต่ถึงและลึกเกินจะหยั่งครับมินเพชรเหมือนบทกวีที่เราพูดไปตะกี้เนาะเหมือนบทเพลงเพราะว่าบทเพลงหรือบทกวีหรือคำคมต่างๆเนี่ยเวลาเราแสดงความรักเนี่ยเหมือน
อ๋อ
ไอ จี อะครับเวลาเรารักใครชอบใครบอกรักใครเนี่ยเราก็อยากเอาบทเพลงต่างๆหรือว่าคำคมต่างๆบทกวีต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาโพสต์เพื่อให้ภาพนั้นมีความหมายและก็ความทรงจำใช่ไหมครับมินเพชร
ใช่ค่ะ อย่างเวลาเรามีความรักนะคะ มิเชื่อว่า เด็กๆทุกคนรู้จักความรักเนาะแล้วก็เราก็ต้องการความรักที่มีเวลาให้กันเนาะคะ
อืมใช่ครับ
อย่างเช่นโควิดช่วงนี้นะคะเราอยู่บ้านแล้วก็มีเวลาร่วมกัน ที่มากที่สุดก็คือร่วมกันกับครอบครัวของเรานะคะ
ใช่ครับ
เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงนี้เด็กๆเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเวลาอยู่ที่บ้านร่วมกับคุณแม่ค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่ทำร่วมกับลูกนะคะ บ้านนี้เป็นกิจกรรมที่อยู่ในครัวค่ะ ทำอาหารและขนมร่วมกัน ช่วยกันลงมือทำ เพราะเวลาที่อยู่ในครัว เราสองคนแม่ลูกจะได้พูดคุยกัน ทำอะไรร่วมกัน ลูกก็สนุกและแม่ก็มีความสุขด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่เราสองคนแม่ลูกทำร่วมกันมากที่สุดในช่วงเวลานี้เหรอคะ ก็คงหนีไม่พ้นการเรียนออนไลน์นี่แหละค่ะ ลูกก็นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ส่วนคุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่เขาต้องพบเจอระหว่างนี้ เพื่อให้เขาได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ คุณแม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคน และผู้ปกครองทุกท่าน ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะมาสเตอร์คุณแม่ค่ะยังให้เวลากับลูกๆทุกคนเลยนะคะมีเชื่อว่า เด็กนักเรียนส่วนมากเลยนะคะที่คุณแม่เรียนออนไลน์กับลูกๆไปด้วยนะ
ใช่ครับตะกี้อย่างที่มีเพชรพูดไปก็คือ เวลามีอะไรเนี่ยก็คือความรักก็คือการให้เวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าที่บ้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยใส่ใจลูกยังไงกันบ้างคุณแม่เนี่ยมีเมนูหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้ลูกกันบ้างในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าลูกชายเป็นคนที่รับประทานอาหารไม่ค่อยยากนะคะ เมนูง่ายๆที่คุณแม่ชอบทำให้เขาทานแล้วเขาก็ชอบด้วย ไม่ยากเลยค่ะ เชื่อว่าบ้านๆเอ่อบ้านอื่นๆก็ก็คงทำเหมือนกัน อย่างเช่นเมนูไข่นะคะ ไข่ต้มไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่เจียวชีสชอบมากๆค่ะ แล้วก็เขาเป็นเด็กที่ชอบรับประทานอาหารรสจัดค่ะ ก็อย่างเช่นส้มตำ ปลาร้ากุ้งสดหรือแม้กระทั่งเอ่อลาบหรือแจ่วบองปลาร้าสับ และที่สำคัญค่ะทุกเมนูสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวค่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยสำหรับนฤคุณแล้วถึงไหนถึงกันเลยค่ะ
แม่ผมทำอาหาร ได้หลายอย่างที่ผมชอบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก ข้าวผัด เบอร์เกอร์ แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างเลยครับ รักแม่มาก แม่ลูกคู่นี้
ถ้าผมนึกถึงหน้าแม่นะครับคำตอบคือเมนูไข่ครับ รักแม่นะครับ
ถ้าพูดถึงเมนูอาหารนะครับ เมนูอาหารที่ผมชอบก็คือผัดกะเพราไก่ครับ ซึ่งแม่กุ้งก็ทำให้ผมกินทุกวันครับ แต่คนอื่นอะทำไม่อร่อยครับ เรื่องกินผมไม่แพ้ใครแต่เรื่องใจ ผมไม่ให้ใครยกเว้นแม่ บ๊ายบาย
ที่แม่ชอบทำให้ผมกิน และผมชอบกินมากที่สุดคือเมนูไข่ เช่น ไข่เจียวชีส ไข่คน ไข่ตุ๋นครับ
วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแม่ของผมกันนะครับ ก็แม่ของผมนะครับเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากนะครับ ซึ่งแม่ของผมก็จะทำเมนูที่ชื่อว่าเพสโต้ให้ผมกินนะครับ ซึ่งถ้าผมอยากกินเมนูอื่นนะครับ แล้วแม่ผมทำไม่เป็นนะครับ แม่ผมก็จะไป search ใน YouTube แล้วนะครับ แล้วก็มาสอนผมทำนะครับ หรือว่าทำเองนะครับ แล้วมาให้ผมกินนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะบอกว่าผมรักมามีมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูผมมานะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ผมรักมามีครับ สวัสดีครับ
อาหารที่ผมชอบก็คือปีกไก่หมักซอสเทริยากิกับแซลมอนสเต็กครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็คือ แซลมอนย่างซีอิ๊วครับ ทุกครั้งที่คุณแม่ผมทำให้กิน ผม happy มากครับ เพราะมันอร่อยมาก
เมนูโปรดของน้องพักค่ะ ก็คือเมนูไข่ ไข่ดาวชอบมากๆเลย ตอนนี้ มีเมนูใหม่แล้วเนาะ ชื่อเมนูว่า
ข้าวไข่ข้น
ค่ะ ข้าวไข่ข้นค่ะ ทานได้เกือบทุกวันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วมาสเตอร์โอ๊ตล่ะ มีเมนูประทับใจที่คุณแม่ทำให้บ้างหรือเปล่า
มีเลยครับมิสเพชรถ้านึกถึงเลยก็คือต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ครับเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยได้เป็นเมนูแรกๆที่คุณแม่เนี่ยสอนมาสเตอร์ทำแล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยก็ทำให้มาสเตอร์ยังชอบกินปลาหมึกอยู่เลย
อ๋อค่ะ อืมค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ความรักที่คุณแม่มีให้การดูแลเราการใส่ใจเรานะคะ ก็ยังอาจจะมีการอบรมของคุณแม่ไปด้วย เช่นการดุหรือการตำหนิต่างๆนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า นักเรียนของเราโดนคุณแม่ดุในเรื่องอะไรบ้าง
อืมเราไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
คุณแม่ทำผิดนะคะ คุณแม่ก็จะคุยกับลูกดีๆ ว่าผิดเพราะอะไร เรื่องนี้ทำไมทำไม่ได้ เราจะไม่ตีลูกแล้วก็ไม่ดุด่าลูกด้วยถ้อยคำรุนแรง เพราะการตีและคำดุด่าเนี่ยมันสร้างความเจ็บปวดให้กับลูกทั้งกายและใจ คุณแม่ระลึกอยู่เสมอว่าเราต้องพูดดีๆกับลูก สนับสนุนลูก ให้โอกาสลูก ให้อภัยลูก สุดท้ายนี้คุณแม่ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุข รักคุณพ่อคุณแม่เยอะๆนะคะ
เรื่องที่เคยดุลูกเหรอคะ เป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆค่ะ แต่จะติดตัวไปจนตอนโต นั่นก็คือเรื่องโกหกค่ะ การโกหกเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าจะเล็ก แต่มันไม่เล็กนะคะ เมื่อโตขึ้น ขอบคุณนะคะสำหรับโอกาสในปีนี้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ดุผมเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะมาเล่าเนี่ย ก็คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างเขียนหนังสือไม่ค่อยสวยนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทานข้าวของผมนะครับการรับทานข้าวของผมเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ เรื่องที่สาม นะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเล่นเกมของผมนะครับ ผมเป็นคนที่เล่นเกมเป็นเวลานานนะครับ แล้วผมจะปรับปรุงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่เคยดุเรื่องอะไรครับ
แม่เคยดุ เรื่อง เรียนครับ เพราะถ้าผมไม่ตั้งใจเรียน แม่จะดุผมครับ ถ้าผมเล่นเกมเยอะเกินไป แม่จะบอกว่าให้เล่นน้อยหน่อย ผมเข้าใจที่แม่ดุครับ เพราะว่าแม่หวังดีครับ
ผม โดนแม่ดุเพราะอะไร ผมเล่นของแล้วก็ลืมเก็บ เอ่อ ดูจอทีวีใกล้เกินไป
เรื่องเข้านอนนะครับก็คือ ระหว่างที่ผมเล่นกับพ่อระหว่างรอแม่นะครับ แม่ก็จะบอกให้นอนได้แล้วเพราะว่าดึกแล้ว แล้วยังไงแม่ก็รักผมอยู่ดีนะครับ
เรื่องที่ผมโดนคุณแม่ดุเป็นประจำคือเรื่องเล่นโทรศัพท์ เพราะแม่ไม่อยากให้ผมสายตาเสีย แม่เลยให้แบ่งเวลาในการเล่น หรือเล่นหลังจากทำการบ้านเสร็จ แต่ที่แม่ดุเพราะแม่รักและเป็นห่วงผม ขอบคุณครับ
อ่าเห็นไหมครับการดุเนี่ยก็เหมือนเวลาเราเรียนในห้องเรียนก็มีครูทุกวิชาเนี่ยก็ต้องมีการดุบ้างหรือว่ามีการตักเตือนบ้างเป็นการแสดงออกของความรักเนาะในรูปแบบของคุณครูเนาะเป็นการเอาใจ่ใส่แล้วก็มีความหวังดีให้กับนักเรียนทุกคนนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช ค่ะจากความรักความเอาใจใส่ของคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ยังรู้เลยนะคะว่าลูกๆแต่ละคนเนี่ย เขาชอบวิชาอะไรในขณะที่เรียนออนไลน์ด้วยค่ะมาสเตอร์เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ใช่
น้องชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาถนัดแล้วก็รู้สึกสนุกที่ได้เรียนภาษาอังกฤษ แม่รู้สึกว่าถ้าวิชาไหนที่เด็กเรียนแล้วมีความสุขกับวิชาที่เรียน เขาจะเรียนได้ดีในวิชานั้นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิชาที่น้องชอบคือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าน้องเป็นเด็กที่ชอบดูการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลง โดยส่วนมากแล้วการฟังเพลงแล้วก็ดูการ์ตูนของน้องจะเป็น เอ่อภาษาอังกฤษโดยมากอะค่ะ น้องก็เลยรู้สึกสนใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้จึงสนุกกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับคุณแม่แล้วนะคะ ลูกไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดค่ะ ขอให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หน้าที่ของความเป็นแม่ก็สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหมครับมิตรเพชรแม่รู้ดีว่าลูกเนี่ยชอบทานอะไรแล้วก็ที่สำคัญเลยแล้วก็รู้ว่าลูกเนี่ยชอบเรียนวิชาอะไรด้วยครับ
ใช่ค่ะมาสเตอร์โควิด สิบเก้า นะคะทำให้เราอยู่ใกล้ชิดกันนะคะถึงแม้เราจะต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะแต่เราก็ต้องใกล้กันอยู่ดีค่ะทีนี้เมื่อเวลาเราใกล้กันกับคุณแม่มากๆนะคะก็จะมีคำติดปากคุณแม่ที่เราได้ยินบ่อยๆเรามาดูกันนะคะว่าประโยคเด็ดของคุณแม่นะคะของเด็กๆทุกคนเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
อืม
คำพูดที่แม่มักจะพูดกับลูกเสมอนะคะ หม่าม้าเชื่อ แม็กทำได้
ประโยคที่แม่ผมชอบพูดบ่อยๆก็คือ แม่อยู่ทีมผมนะ และแม่จะคอยเป็นแบ็คอัพให้ผมเสมอครับ สวัสดีครับ
ประโยคที่แม่มักพูดกับผมเสมอคือคำว่ารักลูกเสมอครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Happy Mother's Day ครับ
ความรักระหว่างแม่กับลูกนะครับอาจจะไม่ต้องใช้บทกวีหรือว่าบทเพลงเหมือนที่เราพูดไปตอนต้นก็ได้นะครับมิตรเพชรมีอะไรบ้างที่เป็นการแสดงความรักกับแม่อีกไหม
อาจจะเป็นเพียงถ้อยคำสั้นๆนะคะ ที่ทำให้คุณแม่ประทับใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คืออาจจะบอกคุณแม่ว่ารักคุณแม่นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณแม่มีความสุขได้ค่ะ
ถ้าให้มิตรเพชรเนี่ยฝากคำพูดถึงแม่มิตรเพชรจะบอกอะไรกับคุณแม่ดีครับ
ก็อยากจะบอกกับหม่าม้าว่าให้หม่าม้ารักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็เราอยู่ด้วยกันเราดูแลกัน แล้วก็เราจะผ่านช่วงนี้กันไปได้ค่ะ และส่วนมาสเตอร์โอ๊ตล่ะคะ จะมีอะไรฝากถึงคุณแม่บ้าง
ก็ขอเป็นคำสั้นๆเลยแล้วกันเหมือนที่เด็กเซนต์ดอมินิกชอบพูดก็คือผมรักแม่ครับ
ค่ะ
เนาะคำพูดสั้นๆอันนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เอาไปใช้พูดแสดงความรักกับคุณแม่ได้เนาะสำหรับกิจกรรมวันแม่แบบ New Normal นะครับคงต้องฝากความประทับใจแล้วก็ฝากแรงบันดาลใจนี้ให้ลูกๆเนี่ยได้แสดงความรักกับคุณแม่ให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ ฝากให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะคะ มิตรเชื่อว่าอีกไม่นาน เดี๋ยวพวกเราจะได้พบกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่อยากจะบอกลูกๆเลยจากดวงใจของพ่อแม่นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ทุกท่านนะคะ ลูกคือรอยยิ้มคือความสุขคือกำลังใจ แล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของแม่นะคะ ก่อนที่ลูกจะลืมตาดูโลก แม่เป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนเดียวเท่านั้น กระทั่งลูกถือกำเนิดเกิดขึ้นมานะคะ ความเป็นแม่ก็เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ รักนะคะ
น้องไอเป็นเด็กร่าเริง ชอบวาดรูป ชอบต่อเลโก้ เขาจะมีพี่ชายเป็นแบบอย่างค่ะ เวลาพี่ทำอะไรเขาก็จะชอบทำตาม เวลาพี่น้องเขาเล่นกัน เขาก็จะหัวเราะสนุกสนาน แม่มองดูแม่ก็มีความสุขค่ะ เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของลูกคือความสุขของแม่ค่ะ
สำหรับความสุขของหลุยแล้วไม่ได้อยู่ที่การที่ลูกเราเรียนหนังสือเก่งอย่างเดียว ความสุขของหลุยนั้นอยู่ที่การที่ลูกเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับในอนาคตหลุยก็คาดหวัง อยากให้เขาสามารถใช้ความรู้ความสามารถที่เขามีปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างสมเหตุสมผล ซึ่งแค่ตรงนี้แหละค่ะหลุยเชื่อว่ามันก็เป็นความสุขของแม่ๆทุกคนแล้ว
แม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผม เป็นทั้งแม่และก็เป็นทั้งเพื่อนครับ แม่ ผมทำงานหลายอย่างมากเลยครับ ผมอยากให้แม่ผมอยู่ไปนานๆ อยากให้แม่พักผ่อนเยอะๆ เพราะถ้าแม่นอนไม่พอเนี่ยแม่ก็จะกลายเป็นยักษ์เวลาผมวุ่นวายครับ รักแม่ครับ
ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยครับ รักนะครับ
มามารักบันไซที่สุดเลยลูก
ค่ะ
ผมรักแม่มากที่สุดในโลกเลยครับ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง จะได้อยู่กับผมไปนานๆครับ ขอให้แม่ มีความสุขครับ ผมดีใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ครับ ผมรักแม่ครับ
เนื่องด้วย สิบสอง สิงหานี้เป็นวันแม่ ผมอยากจะมาบอกแม่ว่า ผมรักแม่มากครับ ผมรักแม่มากที่สุดในสามโลกเลยครับ ผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ไม่ทำให้แม่เป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ ผมจะดูแลแม่ในทุกๆวันให้แม่มีความสุข โอรักแม่จิ๊บมากๆครับ สวัสดีครับ
ผมจะทำการให้แม่ครับ ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะตั้งใจเรียน ผมจะช่วยแม่ ทำงานบ้าน ผมจะทำให้แม่ ไม่เสียใจ ผมรักแม่ครับ
แม่ของผมนั้นเป็นคนที่ดุมากมากคนนึง แต่บางครั้งก็ใจดีมากมาก แม่สอนให้ผมเป็นคนดีเสมอ ผมอยากขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูผมจนโตขนาดนี้และสั่งสอนผมเป็นอย่างดี ผมขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
วันแม่ปีนี้หนูอยากจะบอกกับมาม่าว่า ว่าหนูอยากให้มาม่ามีความสุข และไม่ต้องห่วงหนูมากนะ เพราะหนูโตแล้ว และหนูก็จะพยายามรับผิดชอบในตัวเอง หนูจะตั้งใจเรียน และหนูก็จะบอกมาม่าว่ามาม่าคนสวย ขอให้รวยๆ และสุขภาพแข็งแรง และอย่าดุหนูมากนะ หนูรักมาม่าที่สุดในโลกเลย